ปนันทาพุสกังวิปุทังมหิติปุเตนะเทระพุสเก
สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ามื้อนี้น้องต้อยมาเฮ็ดบุญเด้อจ้า บุญแบบ บุญแจกเด้อจ้า บุญแบบ
ปยันโตอิทูปเทสาวิธินาสิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเต
ของอาเพิ่น ของอาวเพิ่นให้เสียเนาะ ตอนนี้ก็เฮ็ดแบบบุญบุญแจกเนาะ
สยมัง
คารานิทุกขาทิฏฐิพุสเกนะสุธาทหะทังพรหมังปิสุติสุติมิเตภกาปิตานัง
อันนั้นก็สิเป็นกองบุญอยู่ข้างในเด้อพี่น้อง
ญา
นาคเทนาวิธินาสิตวามุนินโท
ตันเตสสะ
ภวันตุเตสยมังคารานิเอตาภิพุทธาสยมังคาราอัฏฐกถายโยวาจโยทินาทิเนสารเตมตันติตวานเนกาโห
ส่วนพื้นก็สิเป็นทางลุ่มเด้อพี่ อันนี้ก็เครื่องของใส่บาตรของน้องต้อยเด้อจ้าก็สิมีขนม
สัพพัญโญ กรุณิโกนาโตอิตายาสัพพปานินังปุเรตวะปารานิสัพพปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเสนะโหตุเตสยมังคารังสายันโตโพธิยามุริสกายานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิสโย
มีดีโดมีปิโป้ มีข้าวเด้อจ้าข้าวเหนียวแล้วก็ มีขนมเพราะว่า น้องต้อยบ่ได้เอาโอมา ก็เลยใส่จานเด้อพี่น้อง ใส่จานแล้วก็สิมี เงินเด้อใส่บาตร เฮาก็มีเล็กๆน้อยๆเนาะใส่บาตรเนาะ
หิสยสุสยมังคาเรอปาราสิกาปารังเกสิเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุนาปทกินานิคตวานารคันตาเท
เครื่องใส่บาตรเฮาก็มีเท่านี้แล้วก็ แล้วก็มีน้ำยา ส่วนอันนี้ก็เครื่องของใส่บาตรของแม่เฒ่าลี่เด้อพี่น้อง
ปาทาคิเน
อันนี้ก็แม่เฒ่าลี่เพิ่น
ลงใส่บาตร
มาลงใส่บาตรบัดนี้
นี่ต้องรู้เขาละ
อันนั้นก็อาเด้อพี่น้อง
ลูกลูก
เพิ่นไปใส่บาตรก่อนหมู่ นั่นก็ลูกสาวเพิ่นเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็กองบุญเด้อพี่น้องอยู่ข้างใน แล้วก็สิมีพาขวัญแบบ สู่ขวัญนำเลยเนาะเฮ็ดหยัง แล้วก็สิเป็น กองบุญเด้อพี่น้อง ก็เป็นครูบาเพิ่นอยู่ข้างในเด้อจ้า อันนี้ก็แบบผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมาใส่บาตร ทั่วทั้งลุ่มผู้ก็ใส่บาตรเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ใส่บาตรแล้วเด้อพี่น้อง กำลังใส่บาตรหลายคน
ลุงหงว่าทูลบ้านลำบากเลยว่ะ
<laughs> เพื่อนแม่เฒ่าลี่กับพุ่นอยู่ทางพุ่น แบบเฮาเฮ็ดแบบบุญแจกนะแบบประเพณีของลาวเนาะเฮ็ดบุญแจกแล้วเฮาก็ เมื่อคืนนี้งานกองบุญแล้วก็ ตอนเช้าก็มาใส่บาตรเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเฮือนของเพิ่นเด้อจ้า ส่วนทางนี้ก็เป็นเฮือนครัวเด้อพี่น้อง อันนั้นก็สิเป็นผ้าขาวเนาะเฮาใส่กระโตกแล้วก็ เฮาเฮ็ดหยังแล้วแล้วก็ย่อขึ้นให้อั่น ยาพ่อเพิ่นฉันเด้อจ้า ตอนนี้ก็ คนก็หลายพี่น้องมาใส่บาตรก็มีแต่คนในบ้านนี่แหละ เอ้ยน้องกันเบิดนี่แหละมาใส่บาตรจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นผ้าข้าวของแนวกินเด้อจ้าเฮาก็ ใส่แบบนี้เฮาก็แพ็คไว้เนาะก็สิมีแจ่วมีลวกผัก ลวกเห็ดแล้วก็สิมีแกงมีข้าวต้มขนมมีหมกปลา น้ำหวานแล้วก็ ข้าวหัวงอกหรือว่าข้าวข้าวต้มตัดเด้อจ้าแล้วก็สิมีลาบ จักพา หกพาเด้อพี่น้อง หกพาข้าวแล้วก็สิมี ข้าวปอกข้าวปุ้นนำ
เป็นพยาธิโรคามาถึงดังนั้นมันก็มรณภาพตายจากพ่อแม่แห่งมันก็มีแร
บัดนี้ก็สิมาฟังเทศน์เด้อพี่น้องบัดนี้
ส่วนว่าพราหมณ์ผู้นั้นมันเห็นลูกตนตายดังนั้นมันก็เป็นอันทุกข์โศกมากนักมันก็ห้องให้ห้ำให้ไปมาหลายประการเป็นอันมาก มันจึงเอาลูกอันตน ลูกตนอันตายนั่นไปเผาเสียในปราสาทผีจีนนั่นแล้วมันก็เอาริพลหุ่นโยธามาแฝงสาราไว้ในปราสาทผีจีนนั่น แล้วมันก็เอาเสือสาดอาสนะไปพระอานิสงส์ส่วนบุญอันนี้ไปฮอดไปถึงเจ้าผู้ขาอันตายไปนั่นได้ข้อข้าเทิน
ฟังเทศน์พี่น้อง
เมื่อนั้นพราหมณ์ผู้พอก็กล่าวว่าบาดนี้กูมาแต่งค่อยคนไปอุปถักษ์ รักษาลูกกูทุกวันทุกวันบ่ได้ขาดก็มาเล่าเป่าเสียดายละหนอ อันหนึ่งกูก็แต่งให้ไปส่งเข้าแรงเข้าง่ายแก่ลูกกูก็มาเล่าเป่าเสียดายละหนอ เอกประการหนึ่งกูก็แต่งไว้ให้ไปปูเสียศาสตร์อาสนะ ได้ปีหนึ่งแล้วเรามาเป่าเสียดายละหนอ กูก็แต่งให้ไปอุปถากปรบัติได้ปีหนึ่งแล้วเรามาเป่าเสียดายละหนอ ลูกกูจึงได้กินข้าวแต่ทอวันเดียวนี้แล เมื่อนั้นพระมันก็กระนิ่งในใจว่าดังนี้ ก็ควรจะเข้าไปไหว้พระพุทธเจ้าดูเถินว่าดังนั้นแล้วพราหมณ์ผู้นั้นมันก็ถือเอายังสิ่งทั้งหลายหมายมีต้นว่าพระทูปประทีปดอกไม้คันธารโของหอม แล้วก็เข้าไปไหว้พระพุทธเจ้าแล้วก็นั่งอยู่ที่สมควรแห่งตน แล้วก็บูชาด้วยประทูปประทีปดอกไม้คันธารของหอมแล้วไหว้พระพุทธเจ้าว่า พันเตข้าไหว้พระพุทธเจ้ามนุษย์อันว่าคนทั้งหลายนรสนยิงไส้ทั้งหลายยกนี้มีลูกยิงลูกชายขั้นว่าจุติตายจากชาติอันเป็นคนแล้วและคนฝูงฝูง และฝูงคนที่อยู่ฝ่ายหลังนั่นเขาก็ฮักขนฝูงตายนั่นแล มาแปงสะมาแปงบรรณสราไว้ในภาษาพีตีนั่นแล้วก็เอาเสือสาอาสนะไปปูแปงไว้มีตังปากั้งและเพดานมีตังเงินและคำสร้างมาค่าหญิงค่าทรายเอาไปไว้อุปถารักษา อยู่ได้ก็ปีหนึ่งก็ดีจะมีภาระอานิสงส์แก่เขาฝูงตายนั่นเป็นดังหรือขอข้าจา
เสปทวิปุคเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทาเตียสุนัขตังสุมังค
มาหดน้ำมนต์เด้อพี่น้อง
ลังสุป
หดน้ำหอม
ตังสุทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพรหมจาริโสปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกาตวานรพันตเต ปทาคิ
สาธุ
เอามาหยาดไว้เจ้าเพชมปลาเขามามันเนี่ยเอาปลาเขามาโดเด้อมานี่เด้อ
น้ำหยาดน้องต้อยก็หยาดเรียบร้อยเลยเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ย่อผ้าขาวขึ้นมาเด้อจ้า
ตอนนี้ยังเก้าโมง สิบโมงยัง เก้าโมงสามสิบแปด
ย่อผ้าขาวขึ้นให้ยาพ่อเด้อจ้า เป็นแบบสั่นเนาะสั่นข้าวตอนเช้า
อืม นั่งลงคุกเข่าเบิ้ง ยกขึ้นยกขึ้นเออปะลงไปให้เราเอามาอีกกินไปแต่ละองค์แต่ละองค์
ตอนนี้ก็ย่อผ้าขาวเข้าไปในเฮือนพุ่นเด้อพี่น้อง ย่อพาข้าวพาน้ำเนาะ สบายดีอีกเทื่อเด้อจ้า ไป
สบายดีพี่น้อง
เอาสิพาเดี๋ยวมาเบิ่งหยัง
มาเบิ่งแบน้อย
ไปเข้าเบิ่งแบไป เพราะว่าแบมัน เมื่อวานนี้บ่เห็นมันเนาะเพราะว่า มัน ไปลี่ปล่อยแล้วมันไปลี่อัน ได้ลูกหาหาเมื่อเว้นนี่ก็ไปหาจนเมื่อย ตอนนี้เราก็สิมาเข้าคอกเด้อจ้า โอ้ย ใครตัว โอ้ยอย่าห้าวเซิร์ช อ่าลูกมันอุ้มนะลูก อุ้มมันหน่อยจอยมันอุ้มแบะ อ้า <laughs> จักน้อยเถอะนี่มันได้ลูกตัวเดียวแบะอ้า เป็น เป็นแบะหัวสาวเด้อพี่น้องมามาแม่จับ
เจ้าพ่อมันได้โต
เออแม่มันหัว
แม่มันได้ตัวเดียว
ไปเข้าคอกเข้าคอก เป็นตะแพงแค่นี้โอ้ย มันเป็นตะแพงแค่นี้โอ้ย หากระได้เมื่อวานนี่เป็นน้ำจน มดมือน้องต้อยไปน้ำมื้อนี้ก็ไปน้ำนึกว่าแบ่เหี่ยแล้วสำหรับเพราะว่า ข้าบ่เห็นมันมาก็คือแบบว่ามันเหี่ยเนาะ แต่ว่ามันไปรีเกิดลูกเพราะว่ามันถือผ้าบ่ได้กินน่องซ้ำ บ่ได้กินน่องแบ่ซ้ำตัวนี้ นี่ พี่น้อง มันยังมีขี้ตานะมันนี่ลูกตัวเทิกหรือตัวแม่นี่ฮะเบิ่งมันดูใจ
ตัวอย่างแม่
เบิ่งน้องเบิ่งหำมันนู้มีมีหำบ่มีหยัง
ตัวอย่างนี่
อ้ามันยังอันนี้ ตัวเทิก
ผู้ชายบ่แม่
ผู้ชาย จะชื่อยังนี่ฮะ
ชื่อเชอรี่
นะอันนะภาพเพิ่นกระด้างนะ
แม่ตั้งชื่อแม่เชอรี่
สีขาว
เชอรี่
ๆได้แม่มัน
เชอรี
อันนี้อันนี้
่
มันห้องหาลูกมันพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม น้องต้อยคำม่วนนะจ้าคลิปนี้ก็ขอสวัสดีพอคลิปหน้าด้วยจ้า <laughs> มีอย่างอะไรติดหัวเลยนะ อ่ะปล่อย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 มันก่อน เอ้ยขึ้นหน่อยแท้นี่ ตัวนี้หน่อยยังพี่น้องไหม ตัวน้อยๆหนึ่งแบ่ฮะ หาก็ได้แบ่ เจ็ดตัวเนาะมันได้เพราะว่า อันแบ่สามตัวได้แนวละสองเพราะว่าตัวนี้สิได้อันตัวเดียวแบ่หัวสาวได้ตัวเดียวตัวนี้ แม่เพิ่นฮ้องเพิ่นบ่เห็นลูกเพิ่นเพราะว่าแม่น้องต้อยเพิ่นไปซอกเพิ่นไปหาหักยาให้อันเขาเจ้าก็เลยเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยเอาแบะขึ้นมาแต่ว่าน้องต้อยลงไปซอกแล้วซอกใดก็บ่เห็นเพราะว่าอีแม่ลงไปเพิ่นซอกก็เลยเห็นมาก็ได้เอามันมาแต่แพงเด้อพี่น้องนะบ๊ายบายคลิปนี้ก็บ๊ายบายเด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย
มีแม่น้อยอ่ะ